หืม ตลาดต้นตาลไม่เคยมา มีโอกระจูด้วยร้านใหญ่เลยนะ เนี่ยอาหารเหมือนเป็นฟู้ดเซ็นเตอร์เลย เจปังไอติมย่างเนยโอ้ โหอลังการมาก เฮ้ยเยอะมาก ห้องพักของเรานะคะ ห้อง หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดค่ะ อยู่ชั้นสิบค่ะ ไป ไป อ้าว คนเปิดอยู่ไหนจ๊ะเอค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอีกแล้วอ้าว เมื่อเช้าเรายังอยู่ที่ลาบาลิสเขาใหญ่กันอยู่เลย กลางวันเราไปทำธุระนะ ตกเย็นเรามาโผล่ที่จังหวัด
แขนก้อน
แขนก้อน อืม โรงแรมชื่อ
อาวานี
แน่จริงผวนสิ
อีวานาว
<laughs> ใช่เหรอ อีวานา อาวานี เออ โอเค ชื่อโรงแรมอาวานีขอนแก่นนะคะ เป็นโรงแรมที่ค่อนข้างใหม่อยู่นะ จริงๆในขอนแก่นมีหลายโรงแรมอยู่ แต่อันเนี้ยคือเราเราไปธุระกันใช่ไหม กับเรากะแล้วแหละว่าเราจะมาถึงกันช่วงเย็น เมื่อกี้เราก็ไปทานข้าวกันที่
ตลาด
อะไร ตลาดอะไร
ต้นตาล
นั่น ตลาดต้นตาลค่ะ ก็คือว่ามัน เออ มีของขายเยอะดีนะ ของกินเยอะมาก ของ ของแบบเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรก็เห็นอยู่เนาะ แต่เราแบบสนใจของกิน อ่ะ เราจะดูอะไรกันก่อน ไหนดูซิ อ่ะ ทางเข้ามาประตูซ้ายมือเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ
ไม่มีไฟปะ
เออ อันนี้ก็มี เดี๋ยวนี้เขาก็มีไฟกันนะ ก็มีไม้แขวน มีร่ม เห็นไหมร่มรองเท้า
รองเท้ามีสามคู่
สามคู่ ที่นี่ไม่พลาดนะ มีพวกแปรง มี อันนี้ อันนี้เป็นไม้แบบใส่รองเท้าด้วย
ไม่ใช่
ไฟฉาย และอันเนี้ยมันเป็นบานเดียวกันป่ะ
คนละวัน
คนละบานแต่เปิด อ๋อ คนละ อะไร ไดร์เป่าผมเหรอ ไดร์เป่าผม อ่ะ งั้น เอาห้องน้ำก่อน แม่รู้สึกว่าห้องน้ำนี่ไฟคือเปิดเปิดเท่านี้แล้วนะคะ คือมันแบบสว่างได้เท่านี้แล้ว
ได้ฟิล
เขาข้างบนเขาเป็นไฟแบบไฟเพดานอย่างเงี้ยไฟที่อยู่ตรงเพดาน แล้วก็ในห้องอาบน้ำมันมีมีแค่นี้ เออดูมืดนิดนึงล่ะอ่ะ
มีที่แขวน
มีที่แขวนตรงนี้ อ่าก็แยกส่วนเปียกกับส่วนแห้ง คือจริงๆเออเราก็ต้องเวลาอาบน้ำมันต้องอยู่ในนี้เพราะว่ากระจกมันอยู่แค่นี้มันไม่ได้มีประตูกัน ก็จะเป็นฝักบัวค่ะ ฝักบัวก็อันนี้ก็สามอย่างมาเลย เป็นอะไรบ้าง เฮ้ย มาลินอะไรเนี่ย เฮ้ย เขียนว่าอะไรอ่ะ
ลำบัวดีกว่า
อ่า รัม เฮ้ยเหล้ารัมเหรอ rum body wash แล้วก็ เป็น peppermint shampoo แล้วก็
เปปเปอร์มินต์
อ๋อ อ่านว่าอะไรอ่ะ Cilantro Hair Conditioner อ่ะของของมีอะไรให้บ้างเดี๋ยวก่อน เป็นอ่างอย่างนี้เนาะ ได้อะไรบ้าง มี shower cap หนึ่งอันเอาสองอัน โอเค มี cotton bud หากท่านต้องการ สิ่งอำนวยความสะดวกเช่นแปรงสีฟันชุดโกนหนวดหวีให้กดศูนย์เออ แปลว่ามีให้แต่ว่า แปลว่า <coughs> มีให้แต่ว่าเราต้องขอ เพราะบางทีไม่ได้ใช้มันเอาไว้แล้วเปียกบ้างอะไรบ้าง อันนี้เป็น ฮะ วิตามิน บี ห้า Body Moisturizer วิตามิน บี ห้า บี ห้า บี ห้า ดียังไงนะ เอตาบีชาสีรักดีดูไม่ใช่ อ่ะ โอเค มินิบาร์ก็คือมีฟรีแค่น้ำเปล่าอ่ะเราบอกก่อนว่าเราจองที่นี่มา ราคาแบบราคาเบามากอ่ะ สองพันกว่า แต่เราไม่ได้รวมอาหารเช้านะ เพราะว่าตอนเช้าเรากะจะไปทานอาหารเช้า ที่ร้านอาหารเช้ากัน อ่ะไหนเปิดสิ อ๋อ นี่เซฟ ตู้เซฟอยู่นี่ ไหนดูตู้เย็นสิคะลูก <coughs> อ๋อ เปิดผิดด้าน โอ้ มีขนม มีล็อกเกอร์อะไรนะ
สตรอเบอรี่น่าจะของเรา
เออ สตรอเบอรี่นี่ของเรา เราซื้อมา เออ มีน้ำอะไรหลายอย่าง แต่ว่าก็เนี่ยค่ะ มันไม่ได้ฟรี ก็เนี่ยเขาก็จะมีให้ว่าราคาอยู่ตรงนี้ สิ่งที่ฟรีคือน้ำนะคะ แล้วก็พวก เนี่ยชาอย่างนี้ได้อยู่อ่ะไป <coughs> ดีไซน์ก็คือโรงแรมเนี้ยเป็นโรงแรมที่ดูใหม่อ่ะ จริงๆแม่ก็เลือกอยู่ว่า เออ อะไรโรงแรมไหนดีนะอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นโหโคมไฟแบบอย่างนี้ ดีไซน์ แบบนี้แล้วดูเตียงเตียงเตียง ก็คือเราเป็นเตียงคิงหนึ่งเตียงนะคะ แล้วก็มีเตียงเสริมให้ อันเนี้ยตอนแรกแม่คิดว่าเตียงเสริมอ่ะน่าจะเอาพวกโซฟาเบดมาทำเป็นเตียงเสริม ตอนแรกเดินเข้ามานึกว่าอ๋อเนี่ยเตียงเสริมเหรออุ้ยมีโต๊ะมีโต๊ะให้ด้วยเหรอ <laughs> มีโต๊ะหันไปมองอีกทีอ้าวไม่ใช่เตียงเสริมอยู่ตรงนั้นแปลว่าโอ้โหกว้างมากค่ะ อืม อันนี้เป็นห้องแบบอาวานีนะ แล้วก็บอกเขาว่ามาสามคน ไม่รวมอาหารเช้าแม่
โรงแรมชื่ออวานี แล้วก็ห้องแบบอวานี
ใช่โรงแรมชื่ออวานีโฮเทล ขอนแก่นด้วยเพราะอวานีอ่ะมันเป็นชื่อเครือโรงแรมที่แบบมีหลายที่ อืม ก็หัวเตียงหัวเตียง <coughs> มีไฟแบบนี้ โคมไฟปุ๊บนี่เปิดอย่างนี้ได้โคมไฟอ่านหนังสือได้ปิดได้ มีโทรศัพท์เรียบร้อย ก็เป็นไปตามมาตรฐานโรงแรมนะคะ แล้วก็วิวค่ะวิวจริงๆแล้วนี่ถ้าเปิดแบบว่า เปิดสุดๆเลย เนี่ยคือคือมันเป็นกระจกแบบ นี่เลยค่ะ แต่ตอนเนี้ยเรามันมืดแล้วเราก็จะมองแบบมองข้างล่างไม่ค่อยเห็นอะไร แต่ว่าแม่คิดว่าตรงนั้นน่ะ ถ้าตอนเช้ามามันน่าจะเป็นแบบสวนเขียวๆหรือเปล่าไม่แน่ใจของข้างนอก นี้ คือจริงๆถือว่าวิวดีทีเดียว ทีวีก็จอใหญ่มากนะ จอใหญ่มาก ดูสิ ยังไม่ได้เปิดอะไร โอเคค่ะสำหรับการนอนหนึ่งคืน พรุ่งนี้เช้าเราก็จะออกไปทานอาหารเช้ากัน พ่อบอกว่าเห็นมีร้านแนะนำอะไรอย่างเงี้ย ไปทานอาหารเช้าเราก็เลยไม่ได้จองอาหารเช้าที่โรงแรม อืม คุ้มแม่ว่าคุ้มราคามากเลย สองพัน กว่านี้ โอเค แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันต่อ ก็ โปรดติดตาม คลิปวันแรกแม่ก็ยัง ไม่ได้ลงเลย แต่แม่จะต้องทำให้เสร็จตามที่แม่พูดเอาไว้ ตอนนี้
ไม่เชื่อ
อ่ะ อีกแล้ว พ่อก็ไม่เชื่อแม่ พ่อไปไหนเนี่ย
ชาร์จรถ
พ่อไปชาร์จรถ อ่า ที่โรงแรมอะค่ะ ไม่ได้มี ไม่ ไม่ ไม่ได้มีที่ชาร์จเอง แต่ว่าถัดจากโรงแรมไปอะค่ะ ติดติดกันเลยอะ มันมีที่ชาร์จของ พี อี เอ อยู่ ตอนนี้พ่อก็ไปชาร์จอยู่ค่ะ อืม โอเค ราตรีสวัสดิ์นะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้เช้า บ๊ายบายค่ะ เช้าแล้วนะคะ นะเรามาดูวิวกันว่าจริงๆแล้วห้องเรามันเห็นวิวอะไรนะคะ นี่ค่ะ เหมือนเป็น เหมือนเป็นคลอง ส่งน้ำหรือคลองชลประทานเล็กๆนะคะ จะแบบยาวไปแล้วก็ตรงนี้เป็นแบบเป็นเหมือนยังยังเป็นพื้นที่สีเขียวอยู่เลยอะค่ะ เป็นเหมือนป่าป่าน่าจะมีเจ้าของแหละ แต่ ไม่ทำอะไรโอเขียวอยู่นะ ในส่วนของโรงแรม ลงไปลงมา พอเช้ามาก็เพิ่งเห็นเนี่ยค่ะ นี่เขามีสระน้ำข้างล่างเนี่ยค่ะ แล้วก็มีเหมือนเป็นแบบไอ้ที่เป่าลมให้เล่นได้ อุ้ยอุ้ยถ้าแบบก็น่าสนุกอยู่นะ ถ้าเผื่อว่าเรามาแบบตอนเย็นเย็น <laughs> ยังไม่แน่เราอาจจะเล่นนะเนี่ย มันดูน่าสนุกอยู่ มันมีเครื่องเล่นอยู่ในสระน้ำด้วย สระก็ใหญ่เหมือนกันค่ะ สระใหญ่เลย ร้านอาหารจะอยู่ฝั่งตรงข้ามชื่อร้านTetนะคะ เขียวๆอยู่ตรงนู้น แต่ว่าต้องมาจอดตรงหน้าโรงแรมพิมานนะคะ เดี๋ยวเราต้องข้ามถนนไปนี่ ร้านTetนี่ค่ะ เดี๋ยวข้ามถนนก่อนเนาะ เป็นร้านใหญ่เลยนะเนี่ย ติดถนนเลย มีเมนู ขนมปังแบบหลายแบบอยู่นะ ไข่กระทะ โจ๊ก ข้าวและก๋วยเตี๋ยว ของทอด บะหมี่ก็มี เดี๋ยวนี้ให้สั่งแบบ คิว อาร์ code นะ นี่ สมัยใหม่มาก อันนี้เป็นไข่กระทะ แล้วก็มีเป็นสตูกับตับบด ลองดู มันไข่กระทะมันจะแบบสองฟองตลอดเลยนะ มาแบ่งกันมาแบ่งกัน ตอนนี้อาหารมาครบแล้ว อันนี้เป็นขนมปังแบบของแม่
เวียดนาม
อันนี้เป็นปอเปี๊ยะสด
ชื่อเวียดนามอะไร
คือจำชื่อไม่ได้นะว่าอะไรบ้าง
เวียดเวียด
อันนี้เป็นปอเปี๊ยะสด แต่ว่าแม่ใส่แต่ไข่ไม่เอาเนื้อสัตว์อื่น อันนี้กุ้งพันอ้อย อันนี้ไข่กระทะสตูที่มาเป็นกระทะร้อนเลย ของข้าวโพดก็เป็นขนมปังอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็หมูยอทอด แล้วเขาก็จะให้ผักผักอันนี้มากับกุ้งพันอ้อย แล้วก็มีผักดองแก้เลี่ยนด้วย
ไม่มีช้อนกลาง
ดีอยู่ดีอยู่โอ้โรงแรมสวยมากเลย พอเมื่อคืนเรามาถึงมืดและเราไม่เห็นอะไรเลย นี่เลยค่ะ เราไปทานอาหารเช้ามา เดี๋ยวกลับมาเอาของที่โรงแรม แล้วก็จะไปเดินทางต่อ เป็นโรงแรมที่ใหม่แล้วก็ใหญ่ด้วยนะคะ นี่เป็นเครือ Minor Hotel นี่ค่ะล็อบบี้ จุดเช็คอิน นี่ค่ะ คือตกแต่งดีแล้วใหม่ ห้องอาหารก็จะอยู่ชั้น ชั้นเดียวกับล็อบบี้เลยค่ะ ชื่อว่าห้องอาหารเดอะโกลฟ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตอนเช้าก็จะมีคนมาทานอาหารกัน เสียงก็จะดังนิดนึง อ่า นี่เป็นอาวานีสปา เปิดสิบโมง ตอนนี้ยังไม่เปิด ผ้าเช็ดตัวให้ อันนี้น่าจะเป็นสระเด็กนะคะ เป็นสระเด็ก เขามีชูชีพให้ด้วยนะ โอ้เนี่ย ดูดิ ที่เราเห็นมาจากข้างบนห้องเราอ่ะ ห้องเราอยู่ชั้นสิบ เออ มันมีทั้งหมดกี่ชั้นนะ <coughs> น่าเล่นไหมลูก คือถ้าเมื่อวานมาเร็ว <laughs> น่าสนใจเหมือนกันนะเนี่ย มีเครื่องเล่นแบบนี้ด้วย <coughs> ห้องเราอยู่ชั้นสิบ เออ แต่น้ำน่าจะเย็นอยู่เช้าเนี้ย โอเค ไป ไปเก็บของแล้วก็ออกเดินทาง